สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวเรื่องของเศษส่วนของพหุนามค่ะ ถ้าให้ พี เอ็กซ์ และ คิว เอ็กซ์ ค่ะ เป็นพหุนามใดๆ โดยที่ คิว เอ็กซ์ ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะเรียก พี เอ็กซ์ หารด้วย คิว เอ็กซ์ ว่าเศษส่วนของพหุนามค่ะ โดยที่มี พี เอ็กซ์ นะคะ เรียกว่าเป็นตัวส่วน แล้วก็ คิว เอ็กซ์ เรียกว่าเป็นตัวส่วน อย่าลืมนะคะ คิว เอ็กซ์ ห้ามเป็นอะไรคะ คิว เอ็กซ์ ห้ามเป็นศูนย์ เพราะว่าทางคณิตศาสตร์ค่ะ ตัวส่วนนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ปุ๊บ เราจะถือว่าไม่มีนิยามทางคณิตศาสตร์นะคะ ดังนั้นตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์โดยทันทีค่ะ ในที่นี้ค่ะ จงเขียนเศษส่วนของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะ เรามาฝึกในเรื่องของการทำให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จก่อน ในตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า ค่ะ จงเขียนเศษส่วนของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะ ถามว่า เอ๊ะ ข้างบนเราสามารถที่จะทำอะไรได้ไหม แยกตัวประกอบได้หรือเปล่า เนื่องจากเป็นพหุนามดีกรีหนึ่งแล้ว ดังนั้นไม่สามารถที่จะแยกตัวประกอบได้ ในขณะที่ด้านล่างค่ะ ถ้าหนูสังเกตด้านล่างดีๆ x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะดึงอะไรได้ ดึงตัวร่วม x ออกมาได้ ด้านบนคุณครูเขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะ กลายเป็น x บวกสามค่ะ ในขณะที่ด้านล่างค่ะ ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนคุณครูบอกว่าเราสามารถที่จะดึงตัวร่วม x ออกมาได้นะคะ ถ้าเราดึงตัวร่วม x ค่ะ เรามีทั้งหมดสองตัวใช่ไหมที่ให้ดึง อ่ะ คุณครูไฮไลท์ให้เรากันจะได้เรียกง่ายๆนะคะ คุณครูมีส่วนของสีชมพูกับสีเขียวนะคะ มาดูในส่วนของสีชมพูค่ะ ถ้าครูดึง x ออกไปหนึ่งตัว ฝั่งสีชมพูจะเหลือ x เพียงแค่ตัวเดียว แต่ในส่วนของสีเขียวค่ะ ถ้าคุณครูดึง x ออกจะเหลืออะไรคะ จะเหลือเพียงแค่สามเท่านั้น รีเช็คคำตอบก็ได้ค่ะ โดยใช้สมบัติการแจกแจง ถ้าเรานำ x คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ x คูณ x ได้ x กำลังสองเท่ากับสีชมพู x คูณสามได้กับได้เท่ากับ สามเอ็กซ์ คือสีเขียวนะคะ และจากการพิจารณาสังเกตค่ะ ด้านบนเรามี x บวกสาม ในขณะที่ด้านล่างค่ะ เรามี x กับ x บวกสามนะคะ อยู่ในรูปของการคูณกัน มันมีตัวที่สามารถที่จะถอนได้ค่ะ ก็คือ x บวกสามกับ x บวกสามนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นพหุนามหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นพหุนามหนึ่งตัวนะ หนูไม่สามารถนำ x กับ x ตัดกันอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ การตัดคือเราตัดทั้ง x บวกสามค่ะ เช่นสมมติคุณครูบอกว่า x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่ง ดังนั้นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ ดังนั้นตอนเราตัดคือเราตัดเป็นเศษสี่ส่วนสี่ใช่ไหมคะ เช่นสมมุติคุณครูแทน x เป็นสอง ใช่ไหม จะกลายเป็นอะไร ห้าส่วนด้วยสองคูณกับห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนตัดเราต้องตัดห้ากับห้า ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเห็นสองกับสองตัดกันได้ไหม ไม่ได้นะคะลูก เพราะว่าการตัดมันต้องตัดทั้งก้อนนะ ดังนั้น x บวกสามตัดกับ x บวกสามค่ะ พอตัดปุ๊บถามว่าเหลืออะไรเอ่ย จำนวนที่เหมือนกันพอตัดกันค่ะ ก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ ด้านบนเหลือเพียงแค่หนึ่ง ด้านล่างเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือหนึ่งคูณ x หรือก็คือ x เดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังนิดนึงนะคะ ใส่เงื่อนไขด้วยนะคะ เงื่อนไขแล้วแต่นะว่าเราจะใส่ที่บรรทัดแรกสุดที่เจอก็ได้ หรือใส่ที่บรรทัดสุดท้ายก็ได้ ใส่เงื่อนไขอะไร บอกแล้วว่าตัวข้างล่างห้ามเป็นศูนย์ ตัวข้างล่างค่ะ มันเกิดจากสองตัวคูณกันคืออะไรเอ่ย ตัวข้างล่างเกิดจากสองตัวคูณกันคืออะไรคะ คือ x ค่ะ คูณกับ x บวกสาม ครูบอกว่าสองตัวนี้ต้องทำไมคะ ต้องไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ จำได้ไหม คล้ายๆกับเรื่องของการแก้สมการนะคะ อะไรที่คูณกันเป็นศูนย์บ้าง แสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าสองตัวนี้คูณกันไม่เท่ากับศูนย์ แสดงว่าตัวหน้าค่ะ x เดียวก็ห้ามเป็นศูนย์ อีกกรณีหนึ่งค่ะ ก็คือ x บวกสามค่ะ ห้ามเป็นศูนย์ อันนี้เชื่อมโยงจากเรื่องของสมการนะคะ ดังนั้น x เดียวห้ามเป็นลบสาม จึงมีข้อห้ามสองตัวค่ะ คือ x ห้ามเป็นศูนย์ กับ x ห้ามเป็นลบสาม เขียนเงื่อนไขกำกับด้วยค่ะว่าในที่นี้ x ต้องไม่เท่ากับศูนย์ แล้วก็ลบสาม ทันไหมคะ ไม่ใช่ตอบเพียงแค่เศษหนึ่งส่วน x นะคะ ใส่เงื่อนไขด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้ในเรื่องของการแก้อสมการนะคะ โอเคนะ ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง สอง x ลบสิบ เราสามารถที่จะทำอะไรได้เอ่ย สอง x ลบสิบ เราสามารถที่จะดึงตัวร่วมได้ค่ะ ก็คือดึงสองออกมานะคะ สอง x ดึงสองออกมาเหลือ x นะคะ สิบ ดึงสองออกมาเหลือห้า การดึงก็เปรียบเสมือนการหารนั่นเอง แต่การรีเช็คกันคำตอบก็คือการคูณนะคะ เช่นค่ะ รีเช็คคำตอบคูณเข้าค่ะ สองคูณ x ได้ สอง x สองคูณลบห้าได้ลบสิบนะคะ ตัวเศษเรียบร้อย ต่อไปดูตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนสามารถดึงอะไรได้บ้าง มาดู สาม x กำลังสอง สาม x กำลังสอง จริงๆมันคือ สาม คูณกับ x ทั้งหมดกี่ตัว สองตัว ในขณะที่ สิบห้า x เกิดจากอะไรคะ สาม คูณ ห้า คูณ x ใช่ไหม ดังนั้นตัวไหนบ้างที่สามารถดึงได้ ตัวที่สามารถดึงได้ค่ะ ก็คือ สาม ค่ะ มี สาม เหมือนกันดึงกันได้นะคะ มีอะไรอีก มี x หนึ่งตัวค่ะ ที่ดึงได้ ดังนั้นในส่วนของตัวหน้านะคะ ในส่วนของตัวหน้าและตัวหลังค่ะ เราดึง สาม x ออกมาได้ใช่ไหมคะ เพราะมี สาม ซ้ำ แล้วก็มี x ซ้ำ ถามว่าในวงเล็บเหลืออะไรบ้าง ในพจน์หน้าค่ะ ในพจน์หน้านี้นะคะ เราดึง สาม กับดึง x ออกไปจะเหลือเพียงแค่ x เดียว ในส่วนของตัวหลังค่ะ เราดึง สาม กับดึง x ออกจะเหลือเพียงแค่ ห้า แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะ ในที่นี้ เครื่องหมายลบค่ะ คราวนี้ค่ะเรามาดูว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนมีตัวไหนที่เหมือนกันไหมคะ ที่สามารถถอนกันได้ มีเนอะก็คือ x ลบห้าค่ะ กับ x ลบห้า สามารถถอนกันได้เพราะเหมือนกันถอนกันได้เหลือหนึ่ง ด้านบนก็จะเหลือเพียงแค่สอง ด้านล่างก็จะเหลืออะไรคะ ด้านล่างก็จะเหลือ สาม x แต่อย่าลืมเงื่อนไขค่ะ ข้อนี้เงื่อนไขห้ามเป็นเท่าไหร่บ้าง พิจารณาตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนคือ สาม x สาม x ห้ามเป็นศูนย์ ถ้า สาม x ห้ามเป็นศูนย์ แสดงว่า x เดียวห้ามเป็นอะไรคะ เศษศูนย์ส่วนสาม หรือก็คืออะไรนั่นเอง หรือก็คือศูนย์นั่นเอง ดังนั้นแน่นอนค่ะ x ห้ามเป็นศูนย์หนึ่งตัว อีกกรณีหนึ่งค่ะ x ลบห้า เราบอกว่า x ลบห้า ต้องไม่เท่ากับศูนย์ แสดงว่า x เดียวต้องไม่เท่ากับห้า ข้อนี้เงื่อนไขเลยบอกว่า x ห้ามเป็นศูนย์กับ x ห้ามเป็นห้าค่ะ เขียนเงื่อนไขกำกับด้วยต่อไปค่ะ ในส่วนของข้อที่สาม หก x เกิดจากอะไรคะ หก x เกิดจากสองคูณสามคูณ x ใช่ไหมคะ ในขณะที่เก้าเกิดจากสามคูณกับสาม ดังนั้นถามว่ามีตัวร่วมคืออะไรบ้าง ตัวร่วมในที่นี้ค่ะ ก็คือมีแค่สามใช่ไหมคะ ที่มีตัวร่วมกัน ดังนั้นเราดึงสามออกมานอกวงเล็บนะคะ ตัวเศษ ถามว่าพอเราดึงสามออกมาแล้วเหลืออะไร พจน์หน้าค่ะ ถ้าเราดึงสามออกมาจะเหลือเพียงแค่ สอง x ส่วนตัวหลังค่ะ ถ้าเราดึงสามออกมาจะเหลือเพียงแค่สามเดียวนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่เอ่ย ดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างเกิดจากอะไรเอ่ย สอง x กำลังสอง เกิดจากสองคูณ x ทั้งหมดสองตัว ในขณะที่ สาม x เกิดจากสามคูณ x ใช่ไหมคะ ตัวที่มีร่วมกันคืออะไรบ้าง ตัวที่มีร่วมกันค่ะ ก็คือ x มีตัวไหนร่วมกันอีกไหม ไม่มีค่ะ ตัวร่วมคือ x ดังนั้นเราดึง x ออกมานอกวงเล็บนะคะ ตัวหน้าสุดค่ะ ดูนะ สอง x กำลังสอง พอเราดึง x ออกไปหนึ่งตัวนะคะ จะเหลือเพียงแค่สองกับ x ค่ะ หรือที่เราเรียกว่า สอง x นั่นเอง ในขณะที่พจน์หลังค่ะ สาม x พอเราดึง x ออกไปจะเหลือเพียงแค่สามนะคะ เชื่อมด้วยการบวกนะ เพราะว่าตัวส่วนค่ะ ด้านล่างนะ มีบวกสามอยู่ใช่ไหมอ่ะต่อไปค่ะ ดูมีตัวไหนเหมือนกันไหม มี x บวกสามค่ะ เหมือนกันทั้งเศษและส่วน ดังนั้นสามารถทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ทำให้ตัวบนค่ะเหลือเพียงแค่สาม แล้วก็ตัวล่างเหลือเพียงแค่ x นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เงื่อนไขค่ะ ข้อนี้ x ห้ามเป็นอะไรบ้าง เราบอกว่าตัวข้างล่างห้ามเป็นศูนย์นะคะ ตัวข้างล่างแบ่งออกเป็นสองก้อนค่ะ ก้อนแรกค่ะ x ไม่เท่ากับศูนย์ โอเค จบนะคะ อีกก้อนหนึ่งค่ะ สอง x บวกสาม จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ แสดงว่า สอง x ต้องห้ามเป็นลบสาม x เดียวเลยห้ามเป็นเท่าไหร่คะ ลบเศษสามส่วนสอง ข้อนี้จึงสรุปว่าตอบเศษสามส่วน x ก็จริงค่ะ แต่มีเงื่อนไขคือ x เป็นอะไรก็ได้ แต่ห้ามเป็นศูนย์กับลบเศษสามส่วนสอง โอเคนะคะ x เป็นอะไรก็ได้ แต่ห้ามเป็นศูนย์กับลบเศษสามส่วนสองเด็ดขาด นอกนั้นเป็นได้ทุกตัว ต่อไปค่ะมาพิจารณาข้อ สี่ ข้อ สี่ ถามว่าสามารถดึงตัวร่วมได้ไหม ไม่ได้นะคะ ข้อนี้ใช้วิธีการแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บค่ะ โดยเราจะต้องหาว่าอะไรที่คูณกันได้สอง แล้วก็รวมกันได้สาม จำนวนอะไรเอ่ยที่คูณกันได้สอง แล้วก็รวมกันได้สาม ก็คือสองกับหนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะ ตัวที่คูณกันได้สอง แล้วก็รวมกันได้สาม ก็คือสองคูณหนึ่งได้สามใช่ไหมคะ แต่ถ้าเอามารวมกัน ขอโทษค่ะ สองคูณหนึ่งได้สองค่ะ แต่ถ้าเอามาคูเอามารวมกันแล้วได้สาม ดังนั้นเราก็เลยแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บได้คือบวกสอง หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะ ในขณะที่ด้านล่างค่ะ เช่นเดิมค่ะ เราจะต้องหาว่าอะไรที่คูณกันได้ลบสอง แล้วก็รวมกันได้เท่ากับบวกหนึ่ง คืออะไรคะ ที่คูณกันได้ลบสอง ก็คือ สองคูณกับหนึ่งใช่ไหมคะ ได้สอง แต่คูณกันแล้วเป็นลบค่ะ คูณกันแล้วเป็นลบแสดงว่าเครื่องหมายต้องไม่เหมือนกัน ตัวไหนเป็นบวกเอ่ย เราบอกว่ารวมกันจะต้องกลายเป็นบวกหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวที่ต้องเป็นบวกค่ะ ก็คือสองส่วนหนึ่งต้องเป็นลบนะคะ เพราะว่าสองพอเอามารวมกับลบหนึ่งแล้วได้เท่ากับบวกหนึ่งค่ะ ทันไหมคะสองกับลบหนึ่งคูณกันนะคะ เราได้เท่ากับลบสอง แต่ว่าถ้าเราเอามารวมกันปุ๊บจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้สอง หนึ่งตัว แล้วก็ลบหนึ่ง หนึ่งตัวค่ะ แยกตัวประกอบได้เป็น x บวกสอง หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ x ลบหนึ่ง หนึ่งตัวค่ะ มีอะไรที่เหมือนกันตัดทอนกันได้ไหมคะ คุณครูบอกว่าต้องเหมือนกันทั้งก้อน นี่ไง มี x บวกสอง เหมือนกันทั้งก้อน ดังนั้นเราสามารถทอน x บวกสอง ส่วน x บวกสอง ได้ค่ะ เหลือกลายเป็นหนึ่ง เหลือกลายเป็นหนึ่ง แต่ครูถามว่า x กับ x ตัวนี้ตัดกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ ดังตัวอย่างข้างบนที่คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ เช่นคุณครูบอกว่าถ้าคุณครูแทนเป็นห้า ห้าบวกหนึ่ง ส่วนด้วยห้าลบหนึ่ง จริงๆแล้วมันคือหกส่วนสี่ใช่ไหมคะ เศษหกส่วนสี่ ถ้าหนูไปตัดเศษห้าส่วนห้า กลายเป็นเหลือเศษหนึ่งส่วนลบหนึ่ง ถามว่าค่าที่ได้เท่ากันไหม ไม่เท่า ถ้าเชื่อมด้วยการบวกลบตอนตัดเราต้องตัดทั้งก้อนนะคะ เช่นเดียวกันหนูจะไปตัดหนึ่งกับหนึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ โอเคนะคะ ระวังให้ดี ดังนั้นตัวที่เราเหลือค่ะ ข้อนี้นะคะ หลังจากที่เราทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ด้านบนค่ะ หรือที่เราเรียกว่าตัวเศษจะเหลือ x บวกหนึ่ง ด้านล่างที่เราเราเรียกว่าตัวส่วนค่ะ จะเหลือ x ลบหนึ่ง และอย่าลืมเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขในที่นี้เราบอกว่าตัวข้างล่างห้ามเป็นศูนย์ นั่นหมายความว่า x บวกสอง ห้ามเป็นศูนย์ค่ะ x เดียวเลยห้ามเป็นเท่าไหร่ ลบสองนะคะ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งค่ะ x ลบหนึ่งห้ามเป็นศูนย์แสดงว่า x เดียวห้ามเป็นหนึ่งค่ะ ข้อนี้ x จะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นลบสองกับหนึ่งนะคะ x จะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นลบสองกับหนึ่ง ไม่เชื่อเราลองลองเอาไปแทนในโจทย์ก็ได้ เช่น ถ้าสมมติคุณครูแทนด้วยหนึ่งนะคะ ดูตัวส่วนนะ คุณครูแทนด้วยหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองบวกกับหนึ่งลบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือศูนย์ดังนั้นเป็นศูนย์ได้ไหม เป็นศูนย์ไม่ได้ ดังนั้นเราเลยบอกว่า x ห้ามเป็นหนึ่ง ถ้าเราลองแทนด้วยลบสองก็เช่นเดียวกันค่ะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับลบสองก็คือลบสองใช่ไหมคะ แล้วก็ลบสองกลายเป็นเท่าไหร่ ก็กลายเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเป็นลบสองปุ๊บจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ไม่สามารถหาค่าได้ จึงกำหนดว่านอกจาก x ห้ามเป็นหนึ่งแล้ว x ห้ามเป็นลบสองด้วยนะคะต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าสามารถแยกตัวประกอบได้เท่าไหร่เอ่ย เราต้องหาว่าอะไรที่คูณกันได้ลบสิบสองแล้วก็รวมกันได้เท่ากับบวกหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะคุณครูเปลี่ยนวิธีการเขียนอีกแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนเป็นเรื่อยนะคะ วิธีการทดของครูนะคะ ก็แล้วแต่นะ วิธีการทดของเราก็เช่นเดียวกันนะ ตามที่เราถนัดนะคะ หาค่ะ อะไรที่คูณกันได้สิบสอง ถ้าเราใช้สิบสองกับหนึ่ง ถามว่าโอกาสรวมกันเหลือบวกหนึ่งได้ไหมไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้หกคูณสองได้สิบสอง รวมกันเป็นหนึ่งได้ไหม ก็ไม่ได้ ใช้อะไรได้อีก สามกับสี่ได้ไหม ได้ค่ะ สามคูณสี่ได้สิบสอง รวมกันมีโอกาสเป็นบวกหนึ่งค่ะ ถ้าจะทำเป็นบวกหนึ่งแสดงว่าต้องเกิดจากบวกสี่กับลบสามนะคะ บวกสี่กับลบสามรวมกันได้บวกหนึ่ง แล้วก็คูณกันได้เท่ากับลบสิบสอง ดังนั้นเราจะได้วงเล็บหนึ่งคือลบสาม อีกวงเล็บหนึ่งคือบวกสี่ค่ะต่อไปค่ะ ตัวเศษเรียบร้อยแล้วเนอะ ต่อไปตัวส่วนค่ะ เราจะต้องหาว่าอะไรที่คูณกันได้บวกสาม แล้วก็รวมกันได้ลบสี่ มีอะไรคะ สามกับหนึ่งค่ะ คูณกันเป็นบวกสาม แสดงว่าเครื่องหมายต้องเหมือนกัน จะเป็นบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่ เราพิจารณาตัวกลางต้องเป็นลบสี่แน่นอนค่ะ ข้อนี้เป็นลบทั้งคู่ พอลบสามคูณลบหนึ่งได้บวกสาม และพอเอามารวมกันได้เท่ากับลบสี่นะคะ ดังนั้นเราจะได้ลบสาม หนึ่งวงเล็บค่ะ แล้วก็ลบหนึ่ง หนึ่งวงเล็บ ถามว่า เอ๊ะ เราเอาวงเล็บลบหนึ่งขึ้นก่อนได้ไหม ได้ค่ะ เพราะสองวงเล็บอยู่ในรูปการคูณกัน การคูณกันมีสมบัติการสลับที่จะนำตัวไหนขึ้นก่อนก็ไม่ผิดนะคะ ตัวที่เหมือนกันค่ะที่สามารถทอนกันได้ ก็คือ x ลบสาม กับ x ลบสาม ค่ะ ทอนกันได้ ทำให้ตัวเศษค่ะ เราเหลือเพียงแค่ x บวกสี่ ในขณะที่ตัวส่วนค่ะ เราจะเหลือเพียงแค่ x ลบหนึ่งค่ะ และอย่าลืมที่สำคัญค่ะ เงื่อนไขข้อนี้ x ห้ามเป็นเท่าไหร่บ้างคะ เราบอกว่าเราเกิดจากสองตัวคูณกัน x ลบสามค่ะห้ามเป็นศูนย์แสดงว่า x เดียวห้ามเป็นสามในขณะที่ถ้า x ลบหนึ่งห้ามเป็นศูนย์แสดงว่า x เดียวห้ามเป็นหนึ่งข้อนี้ x จะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นสามกับหนึ่งนะคะ x จะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นสามกับหนึ่งหรือก็คือหนึ่งกับสามนั่นเอง ข้อที่หกค่ะข้อที่หก x กำลังสองลบยี่สิบห้า x เราสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้อะไรคะถ้าเรามองเป็นผลต่างกำลังสองค่ะเราจะมองเป็น x กำลังสองลบกับอะไรคะลบกับห้ายกกำลังสองใช่ไหมคะแยกตัวประกอบได้เป็นสองวงเล็บคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็คือ x ลบห้าคูณกับ x บวกห้านั่นเอง โอเคนะคะเพราะว่าบวกห้ากับลบห้าคูณกันได้เท่ากับลบยี่สิบห้าแล้วก็พอเรานำสองตัวนี้มารวมกันค่ะได้ศูนย์คือพจน์กลางมันคือ ศูนย์ x นะคะแต่เขาไม่เขียนเนอะเพราะว่าศูนย์คูณอะไรก็ตามได้ศูนย์ดังนั้นค่ะเขาก็เลยเหลือแค่พจน์หน้าคือกำลังสองแล้วก็พจน์หลังคือยี่สิบห้าเลยพจน์กลาง ศูนย์ x เขาไม่เขียนเนอะ ต่อไปค่ะทั้งหมดส่วนด้วยอะไรเอ่ยเราต้องหาค่ะว่าอะไรที่คูณกันได้สิบแล้วก็รวมกันได้เจ็ด อะไรดีถ้าถามว่าเราใช้สิบกับหนึ่งได้ไหมไม่ได้เพราะว่าไม่มีโอกาสเป็นเจ็ดเลยแต่เราสามารถใช้อะไรได้ห้ากับสองคูณกันเป็นบวกสิบแสดงว่าเครื่องหมายต้องเหมือนกันค่ะเป็นลบห้ากับลบสองเพราะว่ารวมกันได้เท่ากับลบเจ็ดนะคะเราจะได้กลายเป็น x ลบห้า หนึ่งวงเล็บค่ะแล้วก็ x ลบสอง หนึ่งวงเล็บ ในที่นี้มีตัวที่เหมือนกันค่ะก็คือ x ลบห้ากับ x ลบห้านะคะทอนกันโชะโชะนะคะทำให้ตัวเศษเราเหลือ x บวกห้าในขณะที่ทำให้ตัวส่วนเหลือเท่าไหร่คะเหลือ x ลบสองนะคะตัวส่วนเราเหลือ x ลบสองในที่นี้ห้ามลืมใส่เงื่อนไขค่ะข้อนี้เงื่อนไข x ห้ามเป็นเท่าไหร่บ้างเอ่ยไหนให้เวลาคิดแป๊บนึง ได้คำตอบแล้วเนอะได้ยังคะ เราบอกว่าตัวนี้ค่ะ x ลบห้าห้ามเป็นศูนย์แสดงว่า x เดียวห้ามเป็น ห้าในขณะที่ x ลบสองค่ะถ้าห้ามเป็นศูนย์แสดงว่า x เดียวห้ามเป็นสองข้อนี้ x จะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นห้ากับสองหรือก็คือยกเว้นสองกับห้านั่นเองจะเขียนตัวไหนก่อนก็ไม่ผิดนะคะ